เอ็นดูพี่เสือวันพักผ่อนไม่มีอยู่จริง ทำงานตลอดค่ะ พอดี Wi-Fi ที่ที่พักเนี่ยไม่ค่อยแรงนะคะ เราก็เลยมานั่งทำงานกัน พี่ส้มก็เตรียมจะขึ้นไลฟ์สดเป่าเป้ยหม่าล่าแล้ว จะมีอยู่คนหนึ่งที่นั่งกินสบายใจเฉิบ อาหลิงค่ะ พ่อแม่ของเรากำลังยุ่งอยู่บนที่พัก อาเมย์ก็เลยจะมาเตรียมของขวัญให้แกค่ะ ถือเป็นโบนัสช่วงสิ้นปีให้พ่อแม่ละกัน ปีที่แล้วอาเมย์ให้เป็นทอง แต่ปีนี้ขอเลือกเป็นเงินสดค่ะ เผื่อพ่อแม่อยากได้อะไรก็ไปซื้อเอาเด้อ นี่เป็นน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ซึ่งเราภูมิใจมาก พ่อแม่ไม่เคยขออะไรจากอาเมย์เลยค่ะ อาเมย์ยินดีที่จะให้เองนะคะ ตอนแรกชวนพ่อแม่ออกไปกินข้าวนอกบ้านกัน แต่แม่บอกว่าอยากอยู่ที่บ้านมากกว่า เราก็เลยสั่งสุกี้ยูนนานมากินกันนะ อาหลิงเอาอีกแล้ว ใส่แว่นแล้วทรงพลังค่ะ พี่เสือดูชินกับพฤติกรรมของเพื่อนอาเมย์มากเลยนะคะ แม่ทำกับข้าวมาให้ด้วยนะ สุกี้ยูนนานก็พร้อมทานแล้ว พี่เสือเพิ่งเคยกินครั้งแรกหวังว่าจะชอบนะคะ มันแซ่บมากเลยทุกคน มีอาเมย์ก็ต้องมีส้มตำ จังหวะนี้แม่ก็ไม่ลืมที่จะทำส้มตำให้เรากินนะ พี่เสือเนี่ยชมตลอด